มาค่ะมาค่ะนะ กุ้งอบวุ้นเส้นมินิใครเคยได้กินบ้างวันนี้ค่ะ การมาแกะสูตรให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รับรองอร่อยหอมเข้มข้นเข้าเส้นจ้า วันนี้ค่ะ การก็จะทำแบบเยอะหน่อยนะคะค่ะ การจะใช้เป็นวุ้นเส้นแห้งต้นสน การใช้2ห่อ160 กรัม แช่น้ำเตรียมไว้แบบนี้ค่ะ กุ้งใช้กุ้งอะไรก็ได้นะคะ ตัดตรงปากแล้วก็แค่เอาตรงกระเพาะมันออก กระเพาะที่หัวมันตรงนี้นะคะ เอาออกแล้วก็ไม่ได้แกะเปลือกผ่าหลังล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลย เตรียมไว้ค่ะ1 กิโลการจะใช้ขิงแก่1แง่งฝานฝานฝานออกมาแล้วมันได้เยอะเลย รากผักชี 4-5 รากใส่ไป กระเทียมจีนบุบุประมาณ1หัว พริกไทยดำประมาณ1ช้อน ใครไม่ชอบเยอะก็ลดลงมาเหลือครึ่งช้อนก็ได้ อันนี้จะเป็นมันหมูค่ะ ใครไม่กินพันหมูใช้เป็นหมู3ชั้นได้เลย นี่วัตถุดิบหลักๆ มีเพียงเท่านี้นะคะ เตรียมอ่างผสมนะน้ำตาลทรายค่ะ สักประมาณ2ช้อน ผงปรุงรสค่ะ1ช้อนชา ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ4ช้อนค่ะ น้ำมันงาประมาณ1ช้อนแบบไม่พูนซีอิ๊วดำประมาณครึ่งช้อน น้ำเปล่า10ช้อน 2 7 10 ช้อนค่ะ คนให้น้ำตาลละลาย ให้เครื่องปรุงละลาย การจะใส่แค่ซอสฝาเขียวเนาะ ถ้าดูน้ำซอสแล้วสีมันยังไม่เข้มข้น สามารถเติมซีอิ๊วดำได้นะคะ ลองชิมดู เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะคะ อันนี้การทำน้อยนะ เราสามารถเอาวุ้นเส้นใส่ลงไปแช่ได้เลย เนี่ย การก็จะแช่กันแบบนี้ไว้ นี่ เท่านี้เองค่ะ ไปค่ะ ไปลงมือปรุงกันค่ะ ค่ะ มาค่ะ มาทำกุ้งอบวุ้นเส้นกันจ้า ก่อนอื่นนะ มันหมูค่ะ ใส่มันหมูลงไปก่อนเลย แล้วก็เติมน้ำไปนิดนึง เจียวให้น้ำมันหมูออกมานะ นี่แหละ ใช้น้ำมันหมูอ่ะทำกุ้งอบวุ้นเส้น มันจะได้เพิ่มความหอมส่วนไอ้กากเจียวนี่เราก็กินได้ ค่อยๆเจียวไปค่ะ ให้น้ำมันออกมานะ การจะเจียวให้แห้งให้กรอบไปเลย แล้วการก็จะใช้อบวุ้นเส้นไปเลย รากผักชีค่ะ ประมาณ 4-5 ราก พริกไทยค่ะ กระเทียมจ้า ขิงค่ะ มากน้อยตามความชอบเลยนะ การจะใส่เยอะเลย เนาะ มันซื้อมาแง่งหนึ่งแล้วมันจะเหลือ เดี๋ยวมันไม่มีเพื่อนกลัวมันเหงา ก็จะใส่แบบเครื่องเยอะๆแบบนี้เลย ทุกอย่าง กระเทียมทุบ รากผักชีทุบ พริกไทยบุบุพอแตกนะคะ ผัดให้ทุกอย่างหอมเลยค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญนะ อยากจะให้วุ้นเส้นมีความหอมๆอยู่ที่ขั้นตอนนี้ค่ะ ผัดให้กลิ่นขิงกลิ่นกระเทียมกลิ่นรากผักชีมันออกมาก่อนนะ เนี่ยพอผัดไปผัดมาสักพักหนึ่งอะ ขิงจะส่งกลิ่นหอมมากเลย ใช้ไฟกลางๆค่ะค่อยๆผัดไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะผัดทุกอย่างมีกลิ่นหอมโชยขึ้นมาแล้วการก็จะเอาน้ำซอสอะค่ะ ที่หมักไว้ใส่ลงไปแบบนี้ วุ้นเส้นยังไม่ได้ใส่นะคะ การจะเอาน้ำซอสมาผัดค่ะ นี่แหละ ไม่หอมให้มันรู้ไปใส่กุ้งค่ะลงไปเลยผัดกุ้งค่ะ สักเล็กน้อย ตามด้วยวุ้นเส้นลงไปเลยจ้า เอาวุ้นเส้นอบกุ้งไว้ก่อนนะ นี่เสร็จแล้วเอาฝาปิดค่ะ สักแป๊บหนึ่งใช้ไฟกลางๆนะคะอบไปสักประมาณ2นาทีค่ะหลังจากนั้นเปิดฝา พลิกกลับด้าน เอาวุ้นเส้นลงนะคะ ทีนี้ล่ะค่ะกลายเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นของแท้จ้า <laughs> เห็นไหมอบกับกระทะนี่แหละ วุ้นเส้น160 กรัมมองว่าเหมือนเยอะนะแต่ตอนแรกพอทำออกมาแล้วเนี่ยมันเหลือเท่านี้เองอะค่ะแต่งั้นอบต่อจ้าทีนี้อบให้ทุกอย่างสุกเลยให้กุ้งให้วุ้นเส้นนะคะมีความสุขคนกินล่ะมีความสุขไหมจ๊ะเนี่ยอบไปสักประมาณ 2-3 นาทีแล้วเราก็เปิดดูค่ะแล้วเราก็การลืมบอก <laughs> ว่ามันมีขึ้นช่ายด้วยก็จะใส่ขึ้นช่ายไปค่ะแล้วแต่ความชอบนะคะในส่วนของขึ้นช่าย นี่แล้วเราก็อบอีกทีนึง อบอีกทีนึงค่ะ แค่เปิดฝาอบไปอบมาพลิกกลับไปกลับมาค่ะแป๊บเดียวเองค่ะเดี๋ยวได้กินแล้วเนาะนี่เลยค่ะแกะสูตรมาให้แล้วนะคะกุ้งอบวุ้นเส้นมินิที่เขาขายกำลังเป็นกระแสฮิตๆกันอยู่ตอนนี้ค่ะ นี่ขึ้นช่ายสุกเขียวขจีเลยค่ะเส้นนิ่มแล้วนะคะจากน้ำที่การใส่ลงไปเยอะๆนี่เลยค่ะเส้นมีความเหนียวนุ่มเลยค่ะประมาณนี้นะการก็จะคนให้ทุกอย่างเข้ากันคลุกเคล้าแบบนี้เลยค่ะบอกเลยสูตรนี้ไม่ต้องมีน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยค่ะเส้นมีความเข้มข้นนะรสชาติแบบเข้มข้นลงตัวเลยทำกินเองค่ะหอมเย้ายวนยั่วยวนใจทั้งกระทะค่ะแล้วก็สีสันสวยงามแบบนี้เลยจ้าเส้นสุกนะกุ้งสุกทุกอย่างโอเคได้ที่แล้วค่ะนี่ พร้อมเสิร์ฟจ้า ค่ะนี่ค่ะเส้นมีความเหนียวนุ่มสีสันสวยงามค่ะแล้วก็กุ้งนะคะจัดเต็มกันไปเลยจ้าแล้วก็มีความหอมๆนะคะ